จะขึ้นทางสุดท้ายได้
ใจเย็นใจเย็นขอเปิดคลิปแป๊บ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กันในช่องสมตุชนะกันอีกแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้กำลังจะเดินกลับหอหอหอนู่นอะหอ หอเขียวหอเขียวเสียวเสมอ
ฮะ อีเหี้ย
<laughs> ตอนนี้เนี่ยเขากำลังเล่นเกม อย่างไม่หยุดยั้ง
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
<laughs> ตอนนี้ ทุกคนก็กำลังเดินกลับหอนะ
ซึ่งหอก็ยังไม่เปิด
ใช่หอยังไม่เปิดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะไปห้องสมุดไปคุยโครงงาน
เราก็รู้อยู่ โอ้โหดูเน็ตสามร้อยเปอร์เซ็นต์ดูไว้
นี่ เน็ตคุณภาพ <laughs> เน็ตโรงเรียนคุณภาพ
เออหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เออ
อู้อู้มีคนตีทันเดอร์ได้มีคนตีทันเดอร์
รอบๆก็แบบ ธรรมชาติ ธรรมชาติจัดเลยรอบๆ ก็เดี๋ยวเดินข้ามถนนไปนะ
มีคนตีทันเดอร์มีคนตีทันเดอร์แตก
ทันเดอร์
เออทันเดอร์ตายแล้วทันเดอร์ตุยทันเดอร์ตุย
ตุย
ทันเดอร์สู่ขีดไปแล้ว
ลง กูแบบมองว่าไอเนี่ยมันพูดอะไรอยู่วะ
เราเล่นเป็นนะเราเคยเล่นอยู่รอบนึง
เฮ้ย
เฮ้ยทันเดอร์สู่ขีด
ต้องเองต้องเอาลูกบอลไปชาร์จมันถึงจะบัฟ
รู้แล้ว
เออ ตอนนี้
พูดเหมือนเราไม่เคยเล่นอ่ะ
ใช่เนี่ยเล่นครั้งแรกในชีวิตเลย
ไอ้ตัวเหละไอ้สัส
<laughs> ใจเย็นครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูดเสียงออกนะ เมื่อกี้คุณพูดคำหยาบ
ผมขอโทษครับ
ตอนนี้ผู้หญิงพูดเสียงดังมากเลยนะครับผมไม่อยากจะบ่น
โอ้โหเพราะ skill
อยากรู้จังว่าแอร์ห้องซ่อมเสร็จยัง ขอให้แอร์ซ่อมเสร็จนะ
ตอนนั้นผู้หญิงแยกไปฝั่งโน้นแล้วตอนนี้ก็
ดูดูดูครับเนี่ย
ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ หลังจาก
นำคาญ <laughs>
ซอมบี้
แม่ง นั่นแหละครับ คุณสนใจจะมาถ่ายรูปผมไหมครับ
ถ่ายอะไรครับ
นี่นะครับ
อ่านี่นะครับหอม่วงหอม่วงไม่ร่วงได้ไงอ่ะ
ฮะ นั่นแหละครับของห้องสมุดที่คุณโตโต้เขาก็จะเข้าไป
ใช่
ของม่วงเขายังไม่เปิดครับผมขอบอกไว้เลย
หอม่วงยังไม่เปิดหอเขียวก็ยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นเราจะไปห้องสมุด
เพราะงั้น ไปไปตากแอร์ห้องสมุด
ใช่มันมันเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเซเว่น
ใช่ เยี่ยมชนะชนะแล้วชนะเฮ้ยพี่เกม
เกมพลิก
ผมไม่ใช่เอ็ม วี พี อ๋ออ๋อ พี่เกมถูกแล้ว
เกมพลิก
พี่เกมเออท่านผู้ชมครับพี่เกมหรือเกมพลิกที่ถูกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ
อ่ะคอมเมนต์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์ไว้ด้วยเออวันนี้มี เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอมายมาคุย
อ่าครับ
เออ
อ่าครับเข้าเข้าไปก่อนก็ได้
เออเข้าไปตากแอร์
โธ่ เอ็มวีพี อีกแล้วอ่ะครับ
เอาขี้โม้ไอ้นี่ อย่างขี้โม้เลย
ก็ทำไมอ่ะครับก็ก็เก่งเกินไปก็ไม่ได้หรอครับ
อ้าวมีคนนั่งรออยู่ข้างในแล้ว แต่เราจะไม่เข้าเพราะเราจะไปห้องสมุด
ใช่แล้วครับผมจะไปนั่งตากแอร์ห้องสมุด
ไม่ได้ไปอ่านหนังสือเราไปนั่งตากแอร์ ทำเหมือนเป็นเด็กดี เด็กดีมีคุณภาพต่อสังคม
ใช่ครับ แดดแรงจริงๆเล่นไมน์คราฟไหม
แดดแรง นะครับเบ็ดไอ้นี่เราจะหมดแล้วโทรศัพท์ เดี๋ยวเก็บแบตไว้คุยกับครูก่อน โอ้โหอีกอีกทีที่ครูเขาไอ้นี่ก็นู่น ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินเข้าไปในห้องสมุด
ทางมันช่างชันจริงๆ
ชันมากเลยครับโอ้โหแบบดูดิเนี่ยตั้งกล้องนะแบบเนี่ยแบบดูแบบชันขึ้นมาแบบโอ้โห
ตั้งตั้งตั้งกล้อง
เออตั้งกล้องไว้ เนี่ยดูดูเขาดิ เนี่ยคือแบบ แบบมันชันมากเออ เปิดไหมเงียบๆเขาบอกว่าอยู่ในห้องสมุดต้องเงียบๆโอเคครับโอเคครับ มานี่แล้ว เชิญครับ เชิญครับ ยังไงดีครับ
ใกล้จะได้ฟูจิกิแบบนี้แล้ว
ยังไงดีครับเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันเข้าไปยังไงอ่ะต้องเอาผักแต่เอา
แตะๆไปอ่ะตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเป็นหน่วยกล้าตาย ไป อะไร <laughs> ตกใจ
เดี๋ยวมีคนโผล่มาแล้วต้องคอง ข้าวข้าว เราไม่เกี่ยวแล้วกันไปละ
เนาะ